สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ฝนครึ้มมาตอนเช้า แล้วเพิ่งจะมีแดด <laughs> ตาหวังเลย เปลี่ยนชุดเท่ๆออกมารับแดดอุ่นๆซะหน่อยครับ ว่าไงคุณแม่เน่ง อยากฟังเพลงอะไร
ร้องเพลงอะไรได้บ้างอ่ะ
โอ้ยได้เยอะเลย เอาเพลงนี้ไหม
เอาแบบเกี่ยวกับความรักหน่อย
เอา <laughs> แหม ขนาดนี้ยังมีความรักนะ <laughs> เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขง ให้มันไหลลงไหลลงไหลลงทะเล
อ้าวจะอยู่คนเดียวไง นะ
<laughs> ไม่คนเดียวหรอกครับท่านผู้ชม
จะเอาของขื่นไปทิ้งแม่โขงนั่นแหละเนี่ย
<laughs> อยู่กันสองคนนี่แหละตายาย เดี๋ยวเราไปเดินดูต้นไม้กันหน่อยครับ เดี๋ยวมาดูลูกที่แก่หน่อยว่าจะเป็นยังไง มีหนึ่งลูกครับท่านผู้ชม สีเหลืองครับนี่คือแก่แล้วเหลืองนี่ มีสองลูกสองลูก อ้าวดูอีกทีนึง นี่ครับ อันนี้จะเป็น มะเขือพันธุ์ พื้นเมืองครับดั้งเดิม ซึ่งพวกนี้เนี่ยถ้ามาปลูกหน้าฝนเนี่ยก็จะ ออกลูกหรือว่าติดลูกได้ค่อนข้างยากอยู่ เนื่องจากว่ามีหนอนลงนะครับ อันนี้เราดูแลมาพักใหญ่แล้ว เลยได้อยู่ 2-3 ลูกอย่างที่เห็นนี่นะครับ เป็นสมุนไพรที่ทรงคุณค่าทีเดียว เป็นที่ลืมไปแล้วล่ะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยมีใครปลูกแล้ว จะเป็นบางพื้นที่เท่านั้นที่ปลูก พอดีได้เมล็ดมา ก็เลย ไม่ได้ตั้งใจปลูกครับ ส่วนที่ตั้งใจปลูกคือตายหมดแล้ว ส่วนตรงนี้มันเหลือ กระจายอยู่แถวนี้มันงอกขึ้นมาครับ ก็เลยได้ประโยชน์ครับผม เปิดดังๆหน่อยจ้าเพลง <laughs> อ้าว มีคนเปิดเพลงคอให้ ลำใส่เลยดีไหม อันนี้เป็นสมุนไพร ดั้งเดิมที่ว่านี่คือ ใช้ในการ รักษา หอบหืดครับ เสมหะที่พันอยู่ในลำคอเราเหนียวๆเนี่ย ตัวนี้ช่วยได้ครับ สมุนไพรตัวนี้ คนดั้งเดิมเนี่ยเขาจะใช้มาปรุงอาหารนะ เอามาใส่ ส้มตำ ซึ่งเราปัจจุบันเราเห็นเราจะใส่ส้มตำเนี่ยเป็นมะเขือ พันธุ์ในท้องตลาดซะส่วนใหญ่เนาะเท่าที่เห็น แต่ถ้าดั้งเดิมจริงๆ ภูมิปัญญาจริงๆเขาจะใช้ ใส่ส้มตำ ใช้ลูกเหลืองๆนะครับ เนี่ยอย่างเช่นลูกเนี้ยส่วนใหญ่นะก็จะใส่พวกนี้เข้าไป ส่วนที่เป็นสรรพคุณของเขาที่ว่า ขับเสมหะหอบหืดอะไรพวกนี้เนี่ย จะเป็นเนื้อที่อยู่ภายในผลเนี่ยครับ ถ้าเราผ่าดูเนี่ยจะเห็นว่า มันมีเนื้อคล้ายๆวุ้นเขียวๆข้างใน นะครับ ออกสีเขียวเขียวมรกตเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้แหละจะมี สารทางยานะครับ ทางสมุนไพรที่ว่านี้ ครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขามาปรุงเป็นใส่ส้มตำหรือว่า ใส่ปรุงอาหารอย่างอื่นเนี่ยแล้วแต่ว่า ผู้บริโภคจะชอบแบบไหน เขาก็จะใช้ส่วนนี้เข้าไปครับ เป็นการ ขับเสมหะไปในตัวด้วยครับ นี่เป็นสรรพคุณที่ใช้อยู่ โดยทั่วๆไปนะครับ มันก็เลยเห็นแล้วอย่างนี้ก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชม ปลูกไว้ปรุงอาหารนะครับ มีสรรพคุณทางยา อย่างดีเลยนะครับ อันนี้เป็นมะเขือ พันธุ์ดั้งเดิมครับผม แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเก็บเม็ดมันได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะต้องไปเก็บเม็ดต่อไปให้มันแก่กว่านี้อีกหน่อย ครับ ที่ว่าจะได้หรือเปล่านี่ก็สังเกตว่าลูกของเขาเนี่ยจะมีรอยจุดดำๆอาจจะมีแมลงเจาะไปแล้ว ข้างในอาจจะมี ตัวอ่อนของแมลงไปอยู่แล้วก็ได้ครับ อันนี้ยังไม่รับประกันนะเนาะ แต่ก็จะต้องลองทำดู เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปว่าถ้าเก็บเมล็ดแล้วจะเป็นยังไงซึ่งจะนำเสนอต่อไปครับท่านผู้ชม อันนี้ให้ดูก่อนว่าลักษณะของเขา ที่มันพิเศษเนี่ยเป็นอย่างนี้ ลักษณะที่เห็นชัดของก็คือดูลูกอ่อนของเขา จะเป็นอย่างนี้ครับ มีลาย นะครับ ลายสวยทีเดียว ครับผม วันนี้ก็ขอ จบด้วย พืชตัวนี้ครับ ไม่ต้องบอกชื่อแล้วนะครับ เพราะว่าเพลงบอกแล้วครับ <laughs> ขอบคุณครับสำหรับการติดตามชมตาหวัง เราจะมีสมุนไพรที่ มีลักษณะพิเศษพิเศษนำเสนอท่านต่อไป ขอบคุณสวัสดีครับ